ในวันนี้ก็เป็นช่วงโค้งสุดท้ายก่อนวันหวยออกงวดประจำวันที่ 1 มีนาคม พุทธศักราช 2567 ได้เกิดปรากฏการณ์ที่ทำให้พี่น้องคนไทยหัวใจฟูขึ้นมาอีกครั้งหนึ่งแล้วนะครับ หลังทราบข่าวว่าได้มีงูเหลือมขนาดใหญ่ไม่ทราบว่าเดินทางมาจากที่ใดบุกเข้ามาในบ้านเรือนของประชาชนที่อาศัยอยู่ในเขตพื้นที่ตำบลสัตหีบอำเภอสัตหีบจังหวัดชลบุรี ซึ่งการเดินทางมาของงูเหลือมในครั้งนี้เชื่อกันว่าได้เลือกวันที่เหมาะเจาะทั้งที่ 1 ถึง 28 ไม่เดินทางมาการเดินทางมาจึงเป็นเหตุผลที่ทำให้ชาวบ้านและนักเสี่ยงโชคเชื่อกันว่า งูเหลือมตัวนี้จะเป็นงูที่มาบันดาลโชคลาภให้กับเหล่ามวลมนุษย์อย่างแน่นอนแล้วนะครับ ตอนนี้เจ้าหน้าที่ของหน่วยกู้ภัยเขาก็กระทำพิธีอัญเชิญงูเหลือมออกจากบ้านชั่วคราวก่อนนะครับแต่เชื่อกันว่าหลังจากวันหวยออกไปแล้วบ้านเลขที่นี้เข้าเป้าตรงๆเมื่อไหร่นักเสี่ยงโชครวมถึงชาวบ้านที่นำบ้านเลขที่นี้ไปเสี่ยงโชคจะต้องเดินทางไปอัญเชิญงูเหลือมตัวนี้ขึ้นเป็นพญางูเหลือมให้ชาวบ้านและนักเสี่ยงโชคได้เป็นที่กราบไหว้ขอโชคขอลาภกันอย่างแน่นอนแล้วนะครับ รายงานล่าสุดทราบว่าในขณะนี้แผงหวยในเขตพื้นที่ตลาดสัตหีบ ได้เกิดคึกคืนสนั่นหวั่นไหวขึ้นมาอีกครั้งหลังผู้ทราบข่าวซึ่งเป็นชาวบ้านและนักเสี่ยงโชคได้รีบเดินทางออกจากบ้านหลังนี้พร้อมจดบ้านเลขที่ไปเป็นที่เรียบร้อยกับบ้านอาบน้ำปะแป้งขาวๆหอมๆรีบเดินทางไปซื้อลอตเตอรี่กันในตลาดสัตหีบชนิดที่เรียกได้ว่ากวาดกันเกลี้ยงเลยทีเดียวนะครับ เอาละครับบ้านเลขที่ก็อยู่บนหัวสีน้ำเงินและสีส้มๆที่ทุกท่านเห็นอยู่ในตอนนี้รีบเอาปากกามาจดกันเอานะครับก็หวังว่าทุกคนจะมีโชคมีลาภโชคดีมีชัยตลอดกันทั่วหน้าหลังจากวันนี้ไปอย่าได้เสียเวลารีบเดินไปตลาดหาซื้อลอตเตอรี่สักใบเพื่อวันพรุ่งนี้ท่านอาจจะได้เป็นอาเฮียขึ้นมาก็เป็นได้นะครับ
โอเค